คุณผู้ชมคะชาวบ้านทับทิมสยาม 03 ที่ตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วกว่า 190 ครัวเรือนนะคะก็ยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติค่ะขณะที่ชรบหมู่บ้านค่ะก็ได้กวดขันดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านอย่างเข้มแข็งโดยทำงานร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงติดตามบรรยากาศกับคุณวุฒินันท์จันมาจากหน่วยตชด 104.03 ค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของตำบลทับไทยอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ที่อยู่ไม่ไกลจากชายแดนของกัมพูชามากนักนะครับ ตรงนี้ระยะทางน่าจะประมาณสักกิโลเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีการวางกำลังของเจ้าหน้าที่นะครับ อย่างแน่นหนารวมถึงในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตรงนี้ ซึ่งเรียกว่าหมู่บ้านทับทิมสยาม 03 ซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเคยเป็นที่อพยพของชาวกัมพูชา เรียกกันว่าไซทูนะครับ โดยพื้นที่ตรงนี้ก็มีการอพยพชาวกัมพูชาไป นานแล้วนะครับผม ซึ่งไปส่งไปยังประเทศที่ 3 นะครับ และปัจจุบันเมื่อประมาณสัก30 ปีที่แล้วก็มีการให้ประชาชนนะครับในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วเนี่ยหรือปราจีนบุรีสมัยก่อนนะครับที่ไม่มีที่ทำกินก็เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับว่าท่านได้มีการเตรียมความพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนอย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับผมครับ
ครับนี่ท่านผู้ใหญ่สุพันธ์เป็นสกุลนะครับผู้ใหญ่บ้านทับทิมสยาม 03 ครับต้องถามผู้ใหญ่ก่อนว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราปฏิบัติตัวยังไงครับคนในหมู่บ้าน
ก็คือการให้ปฏิบัติเรียบร้อยนะครับคือให้ เตรียมการอพยพ นะครับใน ตามในชายแดนนะครับที่จะ พูดคุยกับชาวบ้านให้ได้รับทราบนะครับกันทุกคน ตามในชายแดนก็คือ จาก ในชายแดนจากทับทิมสยาม 03 มาถึงพื้นที่ คือตชด124รับที่ชอบอยู่นะครับคือ 03 คือผมก็ขออาศัย ในพื้นที่คือ124นะครับท่านที่รับที่ชอบอยู่นะครับคือหลักเขตของ หมู่บ้านทับทิมสยาม 03 กับหลักเขตฝั่งนู้นนะครับก็คือติดกันอยู่ช่วงนี้นะครับก็ให้ มีการนะครับปฏิบัติหน้าที่โดยพร้อมเพรียงกันนะครับมีอะไรก็รายงานตามสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับของทับทิมสยาม 03 กับผมเองก็ อยากจะแจ้งเตือนให้พี่น้องชาว บ้านในทับทิมสยาม 03 ได้ ตื่นตระหนกในการสถานการณ์ที่ ตามในชายแดนที่ ตึงเครียดอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับครับกับผมเองก็ขอรายงานนะครับแต่เพียงเท่านี้
จริงๆเรามีประชากรอยู่ในพื้นที่ประมาณกี่ครัวเรือนครับ
ก็ประมาณ193ครัวเรือนนะครับ
แล้วการใช้ชีวิตในทุกวันนี้ยังปกติเหมือนเดิมไหมฮะ
ใช้ คือใช้ ในการ
ดำเนินชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย
ดำเนินชีวิตประจำวันนะครับก็ปกติอยู่นะครับช่วงนี้คือไม่มีการอพยพไปจากที่ในหมู่บ้านนะครับไปอยู่ที่อื่น
ครับ
จะมีการ ที่เราจะต้องดูแลนะครับในหมู่บ้าน ของทับทิมสยาม 03 นะครับคือจะมีการชุดชลบและผู้นำ จะเข้าเวรทุกวันนะครับเข้าเวรทุกวัน ฉะนั้นแล้วกับผมเองก็ จะพยายามที่ทำหน้าที่ในหมู่บ้านของเราให้มันดีที่สุดนะครับ ครับ
แล้วก็ถือว่าเราก็ไม่ได้ประมาทเนาะมีการเตรียมเกี่ยวกับเรื่องการหลบภัยอะไรพวกนี้ด้วย เรียบร้อยไหมครับ
ครับก็จะมีบังเกอร์นะครับมีบังเกอร์ในหมู่บ้านครับ มีบังเกอร์ในหมู่บ้านของเราที่จะเตรียมงานให้ ชาวบ้านได้อพยพเข้าไปอยู่ในจุดตรงนั้นนะครับ
ก็ถือว่าชาวบ้านที่นี่ครับยังใช้ชีวิตตามปกติ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารก็ทำงานเต็มที่แหละนะครับเหมือนเดิมทั้งชุดชลบนะครับ
ครับ
<laughs> ที่ทำงานกันอยู่ทุกวันมีการตรวจตานะครับเห็นบอกว่ามีการพบโดรนด้วยเหมือนกันก่อนหน้านี้
ครับ มีครับมีครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
มีช่วงประมาณไปช่วย
ก็
เดือน
เมื่อคืนก่อน เมื่อคืนวานก็ยังมีมา
อ๋อก็ยังมี
ก็แต่น้อย
อ๋อจะ
มาอยู่บ้าง
มี
มีเป็นบางวันนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะเยอะกว่าช่วงนี้หน่อยแต่ตอนนี้ก็เริ่มบาง
อ๋อแสดงว่า เริ่มบางตาลงเริ่มลดน้อยลง
ครับ แต่ก็ยังมี
ครับ
ครับแล้วตรงนี้ยังมีข้อกังวลหรือว่าอยาก ได้อะไรเสริมหนุนเป็นกำลังใจไหมครับสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่นี่ครับตามแนวชายแดนครับเพราะรู้สึกจะมี13หมู่บ้านเลยไหมครับในโซนนี้นะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ใหญ่เป็นตัวแทนหน่อย
อ๋อ โอเคครับฉะนั้นแล้วครับผมเองก็อยากจะขอความช่วยเหลือเรื่อง กาแฟเรื่องน้ำในบริโภคในการเข้าเวรแต่ละครั้งนะครับ แต่ละคืนนั้นจะมีชุดชลบเข้าเวรตลอดนะครับ
นะก็ถือว่ามาแวะ เยี่ยมเยียนกันได้นะอะไรของติดไม้ติดมือมาฝากกันได้เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่แค่หมู่บ้านเดียวนะครับมี13หมู่บ้าน
ครับ 14ครับ 14 หมู่บ้านในชายแดนครับ
14 นะครับต้องขออภัย มี14หมู่บ้านตามแนวชายแดนนะครับที่ว่าต้องปฏิบัติหน้าที่กันอย่างขันแข็งรวมถึง
ครับ
พี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับที่ ตำบลทับไทยนะครับในหมู่บ้านทับทิมสยาม 03 นะครับซึ่งด้านหลังอย่างที่บอกครับนี่คือกัมพูชาแล้วนะครับจะมีพื้นที่คั่นอยู่
ครับ
นะครับผม
นี่ก็คือ
นะฮะ
กัมพูชา
แล้วก็สำหรับความคืบหน้าหรือว่าสถานการณ์ทั่วไปครับติดตามทาง NBT ของเราครับจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไปนะครับ